สวัสดีพี่น้องป้องปายสุคนค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะกับช่องอาณาครัวไทย แน่แน่แน่ ลืมช่อง ชื่อช่องเจ้าของพี่น้อง กับช่องเมียฝรั่งบ้านนอก ช่องอาณาครัวไทยนอร์เวย์เป็นชื่อช่องเก่าเนาะค่ะ อีนางได้เปลี่ยนช่องให้มันแมทกับที่อีนางเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ ที่อีนางเฮ็ดคอนเทนต์ก็คือเมียฝรั่งบ้านนอกอยู่ตามชนบทเนาะค่ะ พี่น้องค่ะ อีนางนั่งรอรถไฟชั่วโมงหนึ่ง <laughs> เลิกเรียนเที่ยงนั่งรอรถไฟบ่ายโมงพี่น้อง รถไฟมาบ่ายโมงจนกว่าจะได้กลับบ้านแต่ละมื้อเนี่ย รอรถไฟ มารอรถไฟอยู่นี่ แล้วก็ต้องไปรอรถเมล์อยู่บ้านอีกเด้ รอรถเมล์เข้าบ้านพี่น้องค่ะ คันว่าผู้ใดอยู่นอกเมืองคืออีนางนี่แนะนำเลยว่าขับรถให้เป็นของเจ้าของเนาะค่ะ คันว่าขับรถบ่ได้คืออีนาง ตอนนี้อีนางยังขับรถบ่ได้ค่ะ เพราะว่าอีนางยังเรียนบ่จบ แล้วก็ยังฟังภาษานอร์เวย์ยังบ่ออก ยังบ่ทันได้ฝึกขับรถเนาะค่ะเนาะ แต่อีกใจหนึ่งอีนางก็ยังบ่อยากขับรถ เพราะว่าอีนางเบิ่งพ่อใหญ่ เบิ่งพ่อใหญ่ในการ พ่อใหญ่ที่มีรถปีหนึ่งเปลี่ยนล้อสองเทื่อ หน้าหนาวหน้าร้อน เฮาก็ต้องจ่ายเงิน แม่นบ่ล่ะพี่น้อง ไหนจะค่าน้ำมัน หรือบ่ก็ค่าไฟ คันว่าผู้ใดใช้รถระบบไฟฟ้าเนาะค่ะเนาะ เปรียบเทียบกันกับที่อีนางเดินทางด้วยรถประจำทาง เดือนหนึ่งอีนางจะจ่ายค่ารถอยู่ประมาณ 1,100 โครน 1,100 โครนต่อเดือนเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็คือระยะทางจากในตัวเมืองกับบ้านอีนางนี่มันไกลกัน ไกลกัน แล้วก็รอรถ รอรถไฟ รอรถเมล์ โอ้ย แต่ละมื้อจนกว่าจะฮอดบ้านเบิดแล้วพี่น้อง บ่ต้องเฮ็ดอิหยังอีกเนาะค่ะเนาะ นั่นแหละ อยู่นอกเมือง อยู่นอกเมืองอย่างอีนางนี่แนะนำให้ขับรถดีกว่า <laughs> ขับรถดีกว่า คันว่าเลิกงานหรือเลิกเรียนนี่ขับรถเข้าบ้านเลย บ่ต้องรอเนาะค่ะเนาะ อยากไปใดก็ไปเนาะค่ะเนาะ โอ้ย นั่งรอ นั่งรอนี่เสียเวลาเด้อพี่น้อง นั่งรอรถเสียเวลาเด้อ อีหลีเด้อ แต่ว่าอยู่นอกเมือง อยู่นอกเมืองค่าใช้จ่ายมันถูก ค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าในเมืองหลายเลยพี่น้อง อีหลีเด้ อยู่นอกเมืองค่าใช้จ่ายมันถูกกว่าในเมืองหลายเลย อันนี้เสื้อแจ็คเก็ตอีนาง ใส่ตัวเดียวพอพี่น้อง อุ่นเลยเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ก็จะกลับบ้านไป คิดว่าอยากกินไก่ย่าง เดี๋ยวอีนางจะไปแวะเบิ่งไก่ย่างอยู่สปา อยู่สปาร์ ซูเปอร์มาร์เก็ตชื่อสปาร์เนาะค่ะ เขาจะมีไก่ย่าง ไก่ย่างแบบย่างเป็นโต มีโตน้อยแน่ โตใหญ่แน่ บางทีก็จะโตหนึ่งก็จะอยู่ประมาณสัก 30 35 หรือ 39 โครนเนาะค่ะเนาะ โตใหญ่ขึ้นก็จะถึงราคาถึงอยู่ 80 โครนเนาะค่ะเนาะ ก็ได้อยู่ ก็แซ่บอยู่พี่น้อง แซ่บอยู่ อีนางเป็นคนที่บ่ค่อยขยันเฮ็ดแนวกิน <laughs> บ่ขยันเฮ็ดแนวกินอีหลีเด้ ขี้คร้านเฮ็ดแนวกินอีหลีเด้ เฮ็ดแนวกินก็แบบว่ากินง่ายๆอะเนาะค่ะเนาะ กินง่ายๆ โอ้ย ตื่นเต้นพี่น้อง สิได้ไปเที่ยวเนาะค่ะเนาะ ครั้งแรกที่จะได้ไปสเปน บ่ได้อวดเด้อพี่น้อง แต่ก็ตื่นเต้นอีหลีอยู่ ตื่นเต้น ได้เดินทางไป 10 มื้อก็เอาละเนาะ ไปพักผ่อนเนาะค่ะเนาะ ระหว่างรอรถไฟ คันว่ามีเวลาอีนางก็จะนั่งเฮ็ดคลิป มื้อหนึ่งอีนางเฮ็ดคลิป คันว่ามีเวลาอีนางก็จะเฮ็ดคลิปได้อยู่สองคลิปสามคลิป พอเฮ็ดออกมาอีนางก็ตัดต่อเนาะค่ะ ตัดต่อแล้วก็อัปโหลดลง อัปโหลดลงในช่องยูทูบ แล้วก็จะใส่วันที่เวลาล่วงหน้าเอาไว้เนาะค่ะเนาะ อย่างอัดคลิปมื้อนี้ได้สี่คลิป สมมุตินะ อัดคลิปมื้อนี้ได้สี่คลิป แล้วก็อีนางก็จะกระจายออกไปลงมื้ออื่น มื้อฮือ มื้อต่อไปจั่งซี้นะพี่น้อง นึกออกบ่ แต่ว่าก่อนคลิป ก่อนที่อีนางจะลง อีนางก็มาฟัง มาเบิ่งพิจารณาก่อนเด้ว่ามันสมควรที่จะต้องลงบ่ นู่นนี่นั่นเนาะค่ะเนาะ อาจจะเป็นช่วงที่ผ่านมาอีนางอาจจะพูดถึงแต่เรื่องของคนอื่นหลายโพด อันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัย แต่อีนางจะปรับปรุงตรงนี้เด้อพี่น้องเด้อ อีนางจะพยายามพูดถึงเรื่องเจ้าของ แต่ว่าให้อีนางพูดถึงแต่เรื่องเจ้าของ เรื่องอีนางที่ผ่านมา มันก็บ่ได้มีอิหยังแบบว่าเป็นตาฟังนะพี่น้อง เพราะว่าอีนางบ่ค่อยมีแบบว่ากิจกรรมอิหยังมากมาย อีนางเป็นชีวิตที่แบบว่าธรรมดา บ่ค่อยมีอิหยังเลิศหรูเนาะค่ะเนาะ ชีวิตเด็กบ้านนอก เด็กบ้านนอก เด็กกรุงเทพฯ เด็กกรุงเทพฯก็คือเด็กบ้านนอกตามพ่อตามแม่เข้ามาอยู่กรุงเทพฯจั่งซี้นะพี่น้อง ชีวิตบ่ได้มีอิหยังหรูหราหรือว่าเป็นตาเล่าจั่งซี้นะพี่น้อง คันว่าอีนางแบบว่าเล่าเหตุการณ์ย้อนหลัง มันก็จะมีแบบว่าบุคคลที่สอง บุคคลที่สามเข้ามาเสริมนำ เพื่อที่จะให้มันเป็นเรื่องราวนะพี่น้อง นึกออกบ่ <laughs> นั่นล่ะ <laughs> มื้อนี้หมอกหลายอีหลีเด้อพี่น้องค่ะ หมอกหลาย จะว่าอยู่นี่หมอกหลายแล้ว อยู่บ้านอีนางหมอกหลายกว่านี้อีกเนาะค่ะเนาะ มื้อนี้อีนางก็ได้คุยกับหมู่คนเกาหลี คนเกาหลีเข้ามาได้สามีฝรั่งนั่น พูดเรื่องคนอื่นอีกแล้ว อันนี้อีนางพูดในทางที่ดี อีนางเล่าให้ฟังซื่อๆเด้อ คนเกาหลี เขาเป็นคนเกาหลีได้ผัวคนนอร์เวย์คือกัน เรียนอยู่ห้องเดียวกันกับอีนางนี่ล่ะ แต่ว่าเขาเรียนมาก่อนหน้าอีนางแล้ว แล้วเขาก็แบบว่า คือภาษานอร์เวย์เขาอยู่ในระดับที่แบบว่าเลยเคิ่งขึ้นไปแล้วจั่งซี้นะพี่น้อง เขาก็ถามว่า อีนางก็เล่าให้เขาฟังว่าตกลงงานของอีนางบ่ได้ งานในโรงเรียนอนุบาลน่ะบ่ได้แล้ว บ่ได้เฮ็ดแล้ว เพราะว่าสัมภาษณ์บ่ผ่านนู่นนี่นั่น เขาก็เลยบอกว่า เออ เนี่ย ฉันแบบว่าพูดประมาณว่า ฉันได้ยินโรงแรมแถวนี้ล่ะว่าเขาอยากได้คน รับสมัครคนอยู่ เดี๋ยวจะลองเบิ่ง ลองเบิ่งนู่นนี่นั่น อิหยังประมาณนี้เนาะค่ะเนาะ อีนางก็ ตอนเนี้ยอีนางบ่ได้ซีเรียสว่าอีนางจะได้งานอยู่แถวบ้านอีนาง หรือว่าอยู่ในเมืองโวสเนาะค่ะเนาะ คันว่าอยู่ในเมืองโวสนี่มันก็บ่ได้มีปัญหาในการเดินทางหรอก ถึงแม้ว่าจะเดินทางไกล แต่ว่าอีนางก็เดินทางมาโรงเรียนซุมื้ออยู่แล้วจั่งซี้นะพี่น้อง แล้วก็ว่าอีนางอยากเฮ็ดงาน อยากเฮ็ดงานแบบ อาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสักมื้อหนึ่งก็ได้จั่งซี้นะพี่น้อง อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์ อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์เนาะค่ะ แล้วก็งานในบาลาเกนเยอะ มีพี่คนไทยเขาส่งงานร้านอาหารไทยมาให้อีนางก็เยอะ แต่ว่าคือบาลาเกนมันไกล มันไกลกว่าโวสพี่น้องค่ะ แล้วงานอยู่ร้านอาหาร งานอยู่ร้านไทย เขาก็อยากได้คนที่เฮ็ดงานอย่างเต็มที่ แต่สำหรับอีนางอาทิตย์หนึ่งอีนางเรียน 4 มื้อ จันทร์ อังคาร พุธ พฤหัสหยุดมื้อเดียว แล้วก็กระโดดไปศุกร์จั่งซี้นะพี่น้อง แล้วอีนางเลิกเรียนเที่ยง อย่างจันทร์ พุธ ศุกร์ อีนางเลิกเรียนเที่ยง คันว่าอีนางได้งานอยู่เมืองโวส อยู่ในเมืองโวสเนี่ย มันอยู่ใกล้กับโรงเรียนอีนาง โรงเรียนอีนางอยู่เมืองโวสแม่นบ่ คันว่าอีนางเลิกเรียนปุ๊บ อีนางก็สามารถเข้าไปเฮ็ด dentist job ได้สัก 2 ชั่วโมง 3 ชั่วโมง อันเนี้ยก็ได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าบาลาเกนน่ะ มันอยู่คนละฝั่งกันกับโวส บาลาเกนเดินทางจากบ้านอีนางไปบาลาเกนก็ประมาณชั่วโมง ชั่วโมงกว่าคือกันเนาะค่ะเนาะ แล้วก็งาน บอกตรงว่างานร้านอาหารอยู่ในบาลาเกนของคนไทย เป็นร้านอาหารไทยเนี่ยรับเยอะ ช่วงนี้รับเยอะ แต่ว่าอีนางโคตรเสียดายเลย อีนางถามพ่อใหญ่เลยว่า เธอจะย้ายมาอยู่นี่เฮ็ดหยัง อยู่บาลาเกนก็ดีอยู่แล้ว <laughs> อีหลีเด้พี่น้อง ก่อนหน้านี้อีนางกับพ่อใหญ่อยู่ในตัวเมือง อยู่ในบาลาเกน พ่อใหญ่ลาวมีบ้านอยู่ในบาลาเกน แต่ว่าลาวขายแล้ว ลาวขายก่อนที่อีนางจะขึ้นมารอบนี้แหละ ลาวขายก่อนที่อีนางจะขึ้นมาแต่งงานกับลาวประมาณเกือบปี เกือบปีเนาะค่ะ โอ้ย คันว่าอีนางยังอยู่บาลาเกนตอนนี้นะ อีนางได้เฮ็ดงานแล้ว ป่านเนี้ยได้เฮ็ดงานพาร์ทไทม์ชั่วคราวไปแล้ว เพราะในบาลาเกนมันใหญ่เนาะค่ะเนาะ บาลาเกนใหญ่ มีงาน มีนั่น มีนี่เยอะพี่น้องค่ะ เนาะค่ะ แต่อีนางก็อยากได้งานทำความสะอาดเนาะค่ะ ทำความสะอาดโรงแรมจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ทำความสะอาด เพราะว่ามันเป็นงานที่ง่าย แล้วก็งานง่าย แล้วก็คือคันว่าเรายังบ่ทันได้ภาษา หรือว่ายังบ่เก่งภาษา เราก็สามารถเฮ็ดได้อยู่เนาะค่ะเนาะ อีนางก็เข้าใจอยู่ว่า คือบ่รอเรียนให้จบก่อน ให้เก่งภาษาก่อน แล้วค่อยเฮ็ดงานทีเดียว ก็คือ อันอีนางจะรอก็รอได้ แต่ว่าคืออีนางมีภาระที่จะต้องรับผิดชอบ นึกออกบ่ ถามว่าก็มีผัวฝรั่งอยู่ ให้ผัวฝรั่งซอยติล่ะ พ่อใหญ่เพิ่นก็ซอยได้อยู่ แต่ว่าอีนางอยากหาด้วยตัวเอง แล้วก็อยากเก็บเกี่ยวประสบการณ์นำ คืออยากเฮ็ดงานพี่น้อง คืออยากเฮ็ดงานเนาะค่ะเนาะ อยากมีเงินเป็นของเจ้าของอะนะพี่น้องค่ะ เงินเก่าของอีนางที่มีอยู่มันก็สิเบิดแล้วเนาะค่ะเนาะ ก็อยากเฮ็ดงาน งานอาทิตย์หนึ่งเฮ็ดสักมื้อหนึ่งก็ยังดีตั๊ว เดือนหนึ่งมี 4 อาทิตย์ก็ได้แล้ว 4 มื้อเนาะค่ะเนาะ ก็ได้อยู่ เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ พี่น้อง เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ ก็อยากเฮ็ดงาน เดี๋ยว มื้ออื่นคันว่าหมู่อีกคนหนึ่งเป็นคนฟิลิปปินส์ เป็นคนฟิลิปปินส์นี่ เขาเฮ็ดงานอยู่ทำความสะอาดอยู่บูติก บูติกเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจะถามหมู่ ถามไป นางก็ถามไปเบิดล่ะพี่น้อง ตรงไหนมีงาน ตรงไหนที่ฉันสามารถไปได้ ตรงไหนที่ฉันสามารถเซาะได้ หาได้ หนูถามเบิดเนาะ หนูถามเบิดเลยเนาะค่ะเนาะ บ่อาย ถามโลด มันบ่แม่นความผิด มันบ่แม่นสิ่งที่ผิดเนาะ หนูถามอย่างเดียว หนูถามอย่างเดียว อีหลีเด้ หนูถาม หนูอยากรู้อันใดหนูก็ถาม หนูอยากเรียนรู้อันใดหนูก็ถาม หนูถามเขาเนาะค่ะ รู้เรื่องแหน่ บ่รู้เรื่องแหน่ หนูก็ถามเนาะค่ะเนาะ <laughs> โอ้ย อีหลีเด้อ มาพูดคุยทักทายพี่ๆ น้องๆ เนาะค่ะเนาะ คือเก่า กลับมาใช้ชีวิตปกติคือเก่า อยู่ในส่วนของเฮาเนาะค่ะเนาะ อยู่ในส่วนของเฮา เที่ยง 25 นาทีแล้วพี่น้อง รถไฟมาเที่ยง 56 ก็มีเวลานั่งเว้ากับนั่งเฮ็ดคลิปอยู่ค่ะ มีโอกาสเฮ็ดคลิปก็จะเฮ็ดคลิปเนาะค่ะเนาะ อีนางก็มีคนติดตามเดินทางมาถึง 870 แล้วเนาะค่ะ อีกนิดนึงก็จะครบ 1,000 อีกนิดนึงจะครบ 1,000 คันว่าครบ 1,000 แล้ว ถามว่าครบ 1,000 แล้ว อีนางได้เงินเลยบ่ บ่เนาะค่ะเนาะ คันว่าอีนางมีคนติดตามครบ 1,000 แล้ว อีนางก็จะทำการสมัครรับรายได้ บ่แม่นว่าเฮาเปิดช่องยูทูบปุ๊บ แล้วเฮาลงคลิปวิดีโอ พอคนติดตามครบ 1,000 เฮาได้เงินเลย บ่แม่นเนาะค่ะ บ่แม่น บ่แม่น ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ระหว่างที่เฮาเฮ็ดคลิปวิดีโอ พยายามอย่าเฮ็ดผิดกฎยูทูบ ผู้ใดที่อยากเริ่มต้นเฮ็ดยูทูบ เขาจะมีให้อ่าน เขาจะมีให้ศึกษา ก็ศึกษาก่อนเด้อค่ะเนาะ อีนางก็ ถามว่าอีนางยังบ่ประสบความสำเร็จ อีนางก็เลยบ่สามารถที่จะอธิบายอิหยังได้มากมาย แต่ว่าสิ่งที่อีนางรู้ก็คือ เฮ็ดคลิปวิดีโอ เฮ็ดไป เฮ็ดไป พยายามอย่าเฮ็ดผิดกฎยูทูบ คันว่าเฮ็ดผิดกฎยูทูบนี่ มันกลับคืนยาก มันกลับคืนยากอีหลีเด้พี่น้อง มันกลับคืนยาก อีนางนี่เคยเฮ็ดผิดกฎยูทูบหลายรอบแล้ว แล้วอีนางเปลี่ยนช่องมาหลายรอบแล้ว แล้วช่องนี้อีนางพยายามตั้งใจเฮ็ดแบบดีๆ อดทน อดทนเฮ็ด ตั้งใจเฮ็ดแบบดีๆ เพราะอยากจะเป็นยูทูบเบอร์เนาะค่ะเนาะ อยากจะเป็นยูทูบเบอร์ นั่นละ พอคนติดตามอีนางครบ 1,000 แล้วแม่นบ่ อีนางก็จะไปทำการสมัครรับรายได้ ทีนี้สมัครรับรายได้ พอสมัครรับรายได้ปุ๊บ ยอดวิวที่อีนางเคยเฮ็ดได้ที่ผ่านมา เขาจะบ่นับเลยเด้ เขาจะบ่นับ เขาจะเริ่มนับหนึ่งใหม่ ตอนที่อีนางสมัครรับรายได้เสร็จแล้ว เขาจะนับหนึ่งใหม่นู่นล่ะ อาจจะรอไปอีกปีหนึ่งนู่นล่ะพี่น้อง ถึงจะได้เงิน อีหลีเด้พี่น้องค่ะ มันเป็นแบบนี้เด้ ยูทูบนะ เห็นว่ายูทูบมันเป็นส้วมสาธารณะ แต่ว่าจนกว่าจะได้เงินเขา มันบ่แม่นเรื่องง่ายเด้พี่น้อง เอ้ย อย่าหาว่าเด้อ อย่าหาว่า <laughs> เป็นส้วมสาธารณะเด้อ ส้วมสาธารณะนี่เฮ็ดคนสามารถรวยเป็นรวยมหาเศรษฐีได้เด้ แต่ว่าอีนางก็บ่ได้หวังขนาดนั้นดอก อีนางแค่อยากมีรายได้แค่นั้นเอง อยากมีรายได้มาเสริมแค่นั้นเองเนาะค่ะเนาะ นั่นละ เมื่อย <laughs> เนาะค่ะ คลิปนี้ก็มาทักทายพี่ๆน้องๆเนาะค่ะเนาะ พอได้เฮ็ดคลิปนิดๆหน่อยๆ เฮ็ดได้นิดๆหน่อยๆ อีนางก็สิเฮ็ด ดีบ่ดีอีนางก็จะปรับปรุงพัฒนาต่อไปเนาะค่ะเนาะ อีนางก็บ่สามารถที่จะเฮ็ดคลิปกินได้อย่างเดียวเนาะค่ะ เพราะว่าอ้วนแล้วอ้วนอีก <laughs> อ้วนขึ้น อีนางเป็นคนที่อ้วนง่าย อ้วนง่าย เพราะอีนางเป็นคนตัวเตี้ย ตัวเตี้ยกระดูกใหญ่ อ้วนง่าย อีนางบ่เคยผอม อีนางบ่เคยผอม อีนางใหญ่มาก็อวบเลย <laughs> ตั้งแต่น้อยๆแล้วอวบ อวบมาตลอดเนาะค่ะเนาะ นั่นล่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะเด้อ แล้วไปพ้อกันคลิปหน้าเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเด้อค่ะเด้อ ผู้ใดที่คอมเมนต์เข้ามาติชมหรือว่าต่อว่าอิหยัง อีนางก็จะบ่โต้ตอบแล้ว มันเป็นบทเรียนของอีนางแล้วเนาะค่ะ ว่าอีนางบ่สามารถที่จะไปโต้ตอบ FC ได้แบบนี้เนาะค่ะ เพราะว่าช่องอีนางจะกระเด็นเนาะค่ะเนาะ <laughs> เนาะค่ะ แล้วพ้อกันคลิปใหม่ค่ะ บ๊ายบาย